รถบรรทุกขนรูปปั้นขนาดยักษ์ติดคานสะพานลอยทำเอารถติดหนักในช่วงเช้า คนก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่มันคือรูปปั้นอะไรนะหน้าทะมึงทึ่งมีเขี้ยวเล็บแดงยาวมีปีกแต่รูปปั้นนี้ไม่ใช่รูปปั้นธรรมดามีประวัติเรื่องเล่าว่าเป็นบรมครูผู้เรืองเวทบรมครูท่านนี้จะเป็นใคร Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่เก้าสิงหาคมตอนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบนถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้าก่อนจะถึงรัชดาภิเษกสามสิบหกมีรถบรรทุกบรรทุกรูปปั้นขนาดใหญ่ติดคานสะพานลอยทำเอารถติดพอสมควรโดยท้ายแถวไปสะสมตรงอุโมงค์ลอดแยกรัชโยธินเลยทีเดียวค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินต้องรีบไปเคลียร์เส้นทางเพราะเวลานั้นเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่คนต้องรีบไปทำงานและจราจรคับคั่งค่ะและถ้าจะขนย้ายลงจากรถบรรทุกก็ยิ่งทำให้เสียเวลาเข้าไปใหญ่เพราะรูปปั้นนี้เป็นรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่มากเจ้าหน้าที่เขาเลยปล่อยลมยางรถบรรทุกและให้ไปจอดเลนซ้ายสุดโดยเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้รถบรรทุกคันนี้เดินทางไปต่อเพราะถือว่าบรรทุกสิ่งของที่มีความสูงเกินที่กำหนดไว้และกลัวว่าจะไปติดสะพานที่ไหนแล้วทำรถติดอีกค่ะหลายคนก็สงสัยนะคะว่ารูปปั้นนี้มันคือรูปปั้นอะไรโดยรูปปั้นนี้ค่ะมีชื่อว่าครูกายแก้วหรือหลายคนอาจรู้จักในนามของพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทโดยเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าครูกายแก้วค่ะได้เล่าประวัติของท่านเอาไว้ว่ามีพระธุดงค์ที่จังหวัดลำปางท่านหนึ่งธุดงค์ไปทำสมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมประเทศกัมพูชาและต่อมาก็มอบครูกายแก้วนี้ให้กับลูกศิษย์นั่นก็คืออาจารย์ถวิล มิลินทจินดานักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหารสมัยก่อนผู้เป็นอาจารย์ของอาจารย์สุชาติรัตนสุขผู้สร้างองค์ปฐมของครูกายแก้วขึ้นในประเทศไทยค่ะในครั้งแรกที่อาจารย์สุชาติได้รับมอบครูกายแก้วมานั้นองค์ครูมีขนาดเล็กเป็นลักษณะคนนั่งหน้าตักเพียงแค่ประมาณสองนิ้วเท่านั้นต่อมาอาจารย์สุชาติก็วาดภาพของครูกายแก้วจากจินตนาการที่เชื่อว่าท่านปรากฏให้เห็นและหล่อรูปองค์ครูขึ้นมาเป็นองค์แรกมีลักษณะเป็นองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้ที่สำนักจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาครูนั่นเองค่ะโดยมีรูปร่างลักษณะของผู้บำเพ็ญกึ่งมนุษย์กึ่งนกมีปีกด้านหลังมีเขี้ยวทองเพื่อสื่อถึงนกการะเวกอ้างอิงตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกำแพงบายนที่มีประวัติของการะเวกซึ่งเป็นพวกนักดีดสีตีเป่าถือเป็นครูของศาสตร์ศิลป์ทั้งหลายในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดของกัมพูชาค่ะสำหรับการไหว้บูชาเหล่าศิษยานุศิษย์จะทำการบูชาครูด้วยธูปห้าดอกกราบไหว้องค์ครูหลังจากนั้นจะทำการถวายเงินที่ตู้แก้วของครูกายแก้วและทำการเคาะแล้วจึงขอพรบอกกล่าวความปรารถนาแก่องค์ท่านค่ะสำหรับคาถาบูชาครูกายแก้วให้กล่าวคำบูชาตามนี้ค่ะเริ่มจากตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วต่อด้วยมะอะอุครูกายแก้วเมตตาจะมหาราชาสัพพะเสน่หามะมะจิตตังปิยังมะมะสวดเก้าจบนะคะ นอกจากองค์ครูกายแก้วที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ความศรัทธานี้ยังเผยแผ่ไปไกลอย่างฮ่องกง โดยที่นั่นเองเนี่ยก็มีองค์ครูกายแก้ว ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านของความศักดิ์สิทธิ์ ให้พรในเรื่องของความสำเร็จ ความร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองเงินทอง จนชาวฮ่องกงพากันเปรียบองค์ครูกายแก้ว เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเลยค่ะสำหรับจุดหมายปลายทางของครูกายแก้วนั้นนะคะ ก็จะไปที่โรงแรมเดอะบาซ่ารัชดา ว่ากันว่าจะเป็นศาลของครูกายแก้วที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยจะมีพิธีเบิกเนตรหนึ่งทุ่มวันที่ เก้า สิงหาคมค่ะ ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ